นั่นแหละมันต้องคอสขวาไป ซ้ายเว้ย เออ อ่า
มีหลายคนถามมาว่า ยิมปีนเขามีแบบไหนบ้าง แล้วอย่างคนที่ไม่เคยปีนมาก่อนเลย ควรจะไปที่ไหน แล้วไปปีนคนเดียวได้ไหม วันนี้เราจะมาตอบคำถามเหล่านี้กันกับคลิปนี้ มือใหม่กับการเริ่มต้นปีนเขาครั้งแรกตอนที่ 2
เอ
สำหรับคนที่ไม่เคยปีนมาก่อนเลย แล้วอยากจะไปลอง ขั้นตอนแรกก็คือต้องหายิมปีนเขาก่อน แล้วจะไปยิมไหนดีล่ะ ก่อนอื่น ผมจะอธิบายให้ฟังก่อนว่า ยิมปีนเขามันมีแบบไหนบ้าง เท่าที่ผมเคยไปมานะครับ ผมขอแบ่งออกเป็น 2 ประเภท 1. ยิมปีนเขาแบบครบวงจร 2. ยิมปีนเขาแบบ bouldering ยิมปีนเขาแบบครบวงจรคืออะไร มันก็คือยิมขนาดใหญ่ที่มีให้ปีนหลายแบบ ตั้งแต่การปีนแบบใช้เชือก หรือที่เรียกว่า lead และ top rope แล้วก็การปีนแบบไม่ใช้เชือก หรือที่เรียกว่า bouldering ส่วนยิมปีนเขาแบบ bouldering ก็จะเป็นยิมขนาดเล็กที่มีให้ปีนเตี้ยๆเท่านั้น
เอ้ย เออ เอา
แล้วสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยปีนมาก่อน ควรจะไปยิมแบบไหนดีล่ะ อาจจะใช้เหตุผลส่วนตัวของผมนิดนึงนะ ซึ่งก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคน แต่ถ้าให้ผมแนะนำ ผมจะแนะนำให้มือใหม่ไปยิมแบบ bouldering ก่อน 1. การปีนแบบ bouldering ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะ มีแค่รองเท้าปีนเขาคู่เดียวก็ปีนได้แล้ว 2. ด้วยความที่เป็นยิมเล็กๆ เทรนเนอร์จึงสามารถประกบสอนเราได้อย่างทั่วถึง 3. ราคาไม่แพง สำหรับมือใหม่ที่ไม่แน่ใจว่าจะปีนได้ไหม ก็ถือว่าคุ้มกับราคาที่จ่ายไป
เออ เอา
ส่วนยิมใหญ่ๆแบบครบวงจรจะมีให้เล่นทั้ง bouldering top rope lead และมีเส้นทางการปีนที่หลากหลายกว่า แต่ก็แน่นอนว่าค่าใช้จ่ายก็จะสูงกว่า ส่วนถ้าไม่มีเพื่อนจะไปปีนคนเดียวได้ไหม ถ้าเป็นปีนแบบ bouldering เนี่ยไปปีนคนเดียวได้สบายๆเลยครับ แต่ถ้าอยากเล่นแบบ lead หรือ top rope อันนี้ควรจะมีเพื่อนมาด้วย มาคอย belay safety ให้กันและกัน ซึ่งสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยปีนสูงกับเชือกมาก่อน เพื่อนๆต้อง take course ให้เทรนเนอร์สอนและแนะนำการใช้อุปกรณ์ต่างๆให้เข้าใจก่อนเล่นนะครับ ส่วนถ้าอยากจะปีนสูงด้วยตัวคนเดียวจริงๆ ก็ทำได้แหละ ที่ยิมเขามี auto belay ให้ปีนคนเดียวได้ แต่ผมว่ามันแอบยากอยู่สำหรับมือใหม่ เพราะถ้าปีนกับเพื่อนที่ช่วย belay เราสามารถพักกลางทางบนกำแพงได้ แต่ถ้าเป็น auto belay มันพักไม่ได้ ตกก็คือต้องเริ่มใหม่เลย ส่วนข้อดีของการปีนสูงๆคือ มันปลอดภัยกว่า มัน save เข่า save ข้อเท้าเรา เพราะเวลาปีนเสร็จแล้วไม่ต้องกระโดดลง ช่วงเทคนิคมือใหม่ การปีนแบบ bouldering นั้น เบาะคือเพื่อนของเราครับ ตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะปีนได้หรือปีนไม่ได้ คุณก็ต้องโดดลงเบาะ หรืออาจจะตกลงบนเบาะ ไม่ว่าจะตั้งใจตกหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ฉะนั้นวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตกลงเบาะอย่างถูกวิธีและปลอดภัยให้นะครับ
โอ้ขึ้นเก่งแน่นอน โอ้ยสุดยอด
สำหรับมือใหม่ แรกๆอาจจะรู้สึกกลัวไม่กล้ากระโดดลง ผมแนะนำให้เริ่มจากการปีนเตี้ยๆแล้วโดดลงก่อนครับ พอมีความมั่นใจมากขึ้นก็ลองโดดลงจากที่สูงดู ควรหัดโดดให้เป็นก่อนนะครับ เวลาปีนขึ้นไปที่สูงๆจะได้มั่นใจ ส่วนท่าในการตกที่ถูกต้องนั้น ง่ายๆครับ ท่องไว้ได้เลย เก็บคอ งอเข่า อย่าลงแบบตัวตรงๆขาตรงๆนะครับ ลงมาแรงๆนี่มีเจ็บตัวได้นะครับ แล้วก็พยายามเก็บแขนด้วย เพราะถ้าเรากางแขนมาช่วยรับแรงเนี่ย อาจจะทำให้แขนหรือข้อมือเจ็บได้นะครับ อยากให้เพื่อนๆมือใหม่หัดโดดลงเบาะก่อนที่จะลองปีนขึ้นที่สูงๆนะครับ จะได้ปีนได้อย่างปลอดภัย เอาล่ะ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูแล้วกันครับ ว่ายิมแบบไหนน่าจะเหมาะกับเรา ส่วนราคานั้น ค่า day pass ของยิมในกรุงเทพก็จะมีราคาตั้งแต่ 250 ไปจนถึง 450 แล้วก็ต้องเผื่อค่าเช่าอุปกรณ์อีกนิดหนึ่ง ส่วนยิมปีนเขานั้นอยู่ที่ไหนบ้าง ง่ายๆครับ ให้เพื่อนๆเข้า Google Map แล้วพิมพ์ในช่อง Search ว่า rock climbing gym มันก็จะขึ้นมาเต็มไปหมดบนแผนที่ ก็ลองดูครับว่ายิมไหนใกล้บ้าน ยิมไหนน่าจะเหมาะกับเรา ลองไปดูได้เลย วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัย หรืออยากชวนคุยในเรื่องต่างๆ ก็มาคุยในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้นะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอธิบายต่อให้ว่า กติกาการปีนคืออะไร แล้วทำไมต้องปีนตามสี แล้วปีนเขามันสนุกยังไง ถ้าอยากรู้ก็อย่าลืมติดตามชมตอนหน้านะครับ